สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องดราม่าครับเดี๋ยวให้ทางคุณพี่เก่งช่วยเล่าเรื่องสั้นๆไว้ก่อนตอนนั้นแรกเกริ่นไว้ก่อนพี่
ครับ อันนี้ก็ต้องขอออกตัวนิดนึงว่าผมก็แค่ตามอ่านไม่รู้ตื้นลึกหนาบางที่แท้จริงเลยนะครับ
อ่า ก็เอาคร่าวๆเป็นเนื้อเรื่องก่อนแล้วทุกท่านก็ไปต้องไปวิเคราะห์กันทีหลังกันเอาเองไปตามดู
ก็คือ ครับหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีแล้วตอน มี โพสต์หนึ่งนะครับ ในเกี่ยวกับกลุ่มตกปลากระพงนะครับ ว่า จะจัดทริปตกปลากระพงแถวๆวัดเกตุมขึ้นมานะครับ ก็หลายๆท่านก็สงสัยแล้วเพราะว่า ดินแดนวัดเกตุมเนี่ยนักตกปลาให้ชื่อขึ้นมาได้นิยามชื่อขึ้นมาใหม่นะครับว่าเป็นดินแดนอาถรรพ์หรือดินแดนต้องมนต์ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า ได้มีเจ้าของบ่ออยู่เจ้าของบ่อเนี่ยเจ้าเนี่ย เขาจะให้คนเนี่ยเข้าไปจัดทริปแล้วทุกๆครั้งเนี่ยจะต้องมีเหตุการณ์ซึ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นตลอดเกี่ยวกับบ่อนี้นะครับ คือ บอกว่ามีปลาอยู่ 2-3 พันตัวนะครับ ปล่อยไป 2-3 ปีแล้วเนี่ยไม่เคยเปิดให้ใครตกเลยนะครับ ทั้งนี้บ่อเนี่ยเพิ่งจะจัดไปเมื่อ8 เดือนที่แล้วนี่เอง
อืม
นะครับ ซึ่งคนที่จัดก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาทักแล้วได้ออกมาพยายาม เตือนนักตกปลาหลายๆท่านแล้ว ก็เหมือนกับว่าไม่อยากให้ใครหลวมตัวไป สุดท้ายเขาคงจะดูแล้วว่าคงจะ น้ำหนักมันอาจจะยังไม่เยอะเขาก็เลยโพสต์เลยบอกว่า บ่อนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม location นี้ใช่ไหมถ้าใช่บ่อนี้ นักตกปลาไม่ควรไปเลย เพราะเมื่อ8 เดือนที่แล้วเขาเป็นคนจัด แล้วก็ไม่ตรงไปตามที่เจ้าของบ่อแจ้งมาว่ามีปลาจำนวนเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็ลากกันดูเลยนะครับ ก็ไม่มีปลาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการจัดทริปอะไรเนี่ยก็บางทีนะก็อยาก ฝากคนจัดให้สักนิดนึงว่า ข้อมูลเนี้ยมีความแน่นแค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะมาโพสต์หาสมาชิกนักตกปลานะครับ เราก็จะเข้าใจบางทีท่านก็ไม่ได้กำไรกันสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากให้นักตกปลาเจ็บ หรือว่า ท่านลองมีแผนสำรองให้นักตกปลาดู อย่างเช่นว่าบางทริปเนี่ยเขาถ้าปลาขึ้นไม่ดีอย่างเงี้ย สักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยถ้าปลาขึ้นไม่ดีเนี่ยเขาต้องมีแผนรองรับแล้ว อย่างเช่นว่าคืนเงินครึ่งหนึ่งไหมหรือว่าให้ซื้อเฉพาะปลาที่ตกออกได้นะครับ หรือว่าจะคืนเงินกันเท่าไหร่นะครับ มันต้องมีข้อตกลงตรงนี้กัน ก็ฝากผู้จัดเอาไว้ด้วย แล้วก็ฝากคนที่จองทริปกันไว้ด้วยว่าถ้าบ่อ ไหนที่ดูแล้ว ไม่ชอบมาพากลเนี่ยก็ควรจะมีข้อตกลงกันนอกเหนือจาก ตรงที่ตกลงกันเบื้องต้นไว้แล้วครับ
ตัว วิธีแก้ไขเนี่ยง่ายๆครับก็ถ้าตกลงกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะก็ทางเจ้าคือที่บอกอะ ในบ่อมีปลาหรือเปล่า ใช่ไหมก็ลากเลยจบจ้างใครมาลากก็ได้
ครับ เมื่อรอบที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเขาแจ้งว่าปลาเป็นพันตัวนะครับ
อืม
ก็ปลาไม่กิน นักตกปลาคาใจกันมากครับ ขอลากดูไม่ได้ขอลากเอาครับ ขอลากดูเฉยๆถ้ามีปลาไม่ติดใจ แต่ถ้าไม่มีปลาต้องคุยกัน ปรากฏว่าลากแล้วไม่มีปลา
โอ้ตาย
นะครับ
มีน้อยมั้งพี่มี
มีน้อยปลาละเพิ่งประมาณเขาบอกประมาณ100ตัวเองนะครับ
นักตกปลาจริงๆอ่ะผมบอกให้เขาทำใจได้นะ
ถ้าปลามีเขาไม่ว่าครับ
คือทำใจได้เลยอ่ะอย่างโค้ชพี่เก่งอ่ะไปทริปบ่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
วันหนึ่งอ่ะเคยเห็นคนข้างๆแล้วกันเขาได้15ตัว
ครับ
ใช่ไหมโค้ชพี่เก่งตก4ตัวบอกพอละเดี๋ยวผม ไป เบรกเข้าเบรกใต้ต้นไม้ใช่ไหมฮะไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆเดินเล่นก็ได้
ครับ ครับ
นะคนนึงก็ได้เอาแต่ว่า ในทริปเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วฮะคนที่ได้ปลาน้อยอ่ะ3ตัว4ตัวถ้าอย่างเงี้ยคนนี้ไม่ได้ปลาเขาไม่ติดใจหรอกถ้าเขายังเห็นคนอื่นได้อยู่
อืมถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ซ้ายได้ขวาได้เราไม่ได้อันนี้ต้องเป็นที่ตัวเราไม่ได้เป็นที่บอกแต่ถ้า
เราไม่ได้ ใช่
ช่วงจังหวะน้ำเดือดของปลากระพงเนี่ยก็คือช่วงเริ่มต้นเลยถ้าไม่เดือดเนี่ยก็ต้องดูว่าพอไม่เดือดปุ๊บเนี่ยหลังจากเนี้ยมันกัดเรื่อยๆไหมมีกัดบ้างไหมถ้ามีกัดคนนู้นโดดหลุดคนนี้ได้คนนี้ขาดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้แสดงว่ามีปลานะครับ
อืม เพราะในคลิปอะยังไงก็แล้วแต่ฮะมือใหม่มีแต่คนที่มีฝีมือมันมีปนไปอยู่แล้ว
ใช่
พวกนี้จะเก่งฮะไล่เหยื่อเก่งมีเหยื่อเล็กสายคันเล็กชุดเล็กๆไปนั่งเคาะกันไปนั่งอะไรกันพวกนี้เขามีวิธีของเขาอยู่ใช่ไหมพวกนี้มืออาชีพเขาไปดูเขาก็รู้นะที่เห็นใจไม่เห็นใจเห็นใจนักตกปลากว่าจะลางานได้
ครับ ครับ ใช่
ตั้งความหวังเหมือนผมสมัยก่อนนะรู้ว่าจะได้ไปตกปลาแต่ละทีนะต้องบอกนะว่านอนไม่หลับ นอนไม่หลับทุกครั้ง
<laughs> ครับ
นอนไม่หลับตื่นเต้นรู้จะได้ไปโอ้โหแบบ คือมันเป็นความรู้สึกอะที่ถ้าไม่ใช่นักตกปลาไม่เข้าใจหรอก
ครับ
ใช่ไหมไปบอกคนอื่นคนอื่นก็ว่าเราบ้าก็บ้าอย่างเงี้ยก็ต้องเอาอะก็บ้าอย่างเงี้ยก็นอนไม่หลับจริงๆตื่นเต้นนอนไม่หลับนะฮะว่าเนี่ยจะได้ไปตกปลามีปลาใหญ่จินตนาการกันไปต่างๆนานาเตรียมเหยื่อซื้อนู่นซื้อนี่มาเสร็จแล้วไปเป็นไม่อย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะ
<laughs> ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย